สวัสดีครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วก็คือถ่ายต่อกันเลย <laughs> นะโอเคนะครับ ก็ที่เห็นมันคล้ายๆเดิมก็คือผมถ่ายต่อจากคลิปเดิมเลยนะครับ ก็คือคลิปนี้นะครับ หลังผมก็จะเล่าเหตุการณ์ background ให้ฟังก่อนนะครับ ก็คือว่าตัวผมอะครับก็ได้เทรดขายของปกตินี่แหละ แล้วอยู่ๆอ่ะมันเกิด bug นะครับจากตัวเกมก็คือผมอะกำลังดึงเอลอยู่ เนี่ยฟรีเลนเนี่ยตัวเนี้ยนะครับอยู่แล้วซึ่ง stat มันสวยราคาดีผมก็กำลังจะดึงตึ้งใช่ไหมแล้วพอผมกำลังซื้อเว้ยเดี๋ยวผมจะลองซื้อชิ้นหนึ่งให้ดูแล้วกันนะว่าประมาณไหน ตัวไหนที่มันพอซื้อได้นะ เฮ้ยฟรีเลนตัวนี้หุ้ยเย้ เอาเหลืองนะครับถามว่าดีกว่าตัวผมไหมก็ พอๆนะ ดีกว่าด้วย ราคาถูกกว่าด้วยนะ ผมอาจจะดึงนะครับแล้วตอนที่มันกำลังหมุนเนี่ย นะครับ ผมดึงตัวไหนดีวะโอ้ไม่มีอะไรที่น่าซื้อเลยเดี๋ยวเป็นขยะเอาเป็นว่าตอนที่มันดึงแล้วมันกำลังหมุนน่ะ ตอนที่มันกำลังหมุนติ้ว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 นะครับแบบเช่นอย่างเงี้ยเราดึงงี้ใช่ไหมมันกำลังหมุนอย่างเงี้ยเอา <laughs> ก็มาไม่พักนะรหัสก็มาไม่พักโอเค ลองซื้อขาดทุนไปเลยไม่เป็นไรนิดหน่อย เนี่ยตอนที่มันกำลังหมุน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 อย่างเงี้ย แล้ว เจ้าของร้านนะครับก็ออกเว้ย เจ้าของร้านออกไปเลยซึ่งมันทำให้ผมติดบั๊กก็คือไม่สามารถตั้งร้านค้าได้นะครับกดเท่าไหร่เนี่ยมันจะบอกว่ากำลังทำกำลังดำเนินการธุรกรรมนู่นนี่นั่นอะไรของมันนะครับแปลเป็นภาษาไทยที่ผมไปลองแปลใน Google นะ ก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็คือเครียดเลยตอนนั้นเพราะว่านึกว่ามันจะแบบ เดี๋ยวรอสักพักมั้งก็รอไปหลายชั่วโมงก็ยังไม่หายนะครับ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเปิดเป็นจอใหญ่นะครับมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยพอกดปุ๊บมันจะไม่ขึ้นอย่างนี้นะ หรือบางคนอาจจะขึ้นนะครับช่วงแรกที่มันยังขึ้นอยู่แล้ว มันก็แต่ว่ามันจะใส่ตัวละครแบบกด add unit หรือ add item ไม่ได้เลยนะครับเพราะเราโดนแบนอยู่นะ ซึ่งเนี่ยแหละมันก็เป็นปัญหานะครับเอาแล้วทำไมอ๋อไม่ใช่ ก็ว่าอยู่ทำไมเขาวิบวับวิบวับ โอเคนะครับแล้วเราก็จะซื้อของจากคนอื่นไม่ได้เลยเหมือนกันนะครับคือซื้อเนี่ยมันจะให้กดอย่างนี้ได้แต่ว่าพอกดแล้วมันจะไม่แบบมันจะไม่ process ให้เรานะครับวิธีแก้ง่ายมากนะครับแต่ทำยากมาก เพราะว่าถ้าไม่มีใคร คือมันจะมีวิธียากกับวิธีง่ายเว้ยซึ่งแบบถ้าเราพอรู้ภาษาอังกฤษหรือว่าพอที่จะแบบไอเนี้ยพอที่จะคุยกับชาวต่างชาติได้นิดหน่อยนะครับเราก็สามารถที่จะแบบไปแปลไปคุยกับเขาโดยตรงว่าแบบเนี่ยช่วยผมหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับวิธีแรกนะครับก็คือที่จะแก้ด้วยตัวเองนะอันนี้ผมจะสอนที่แก้ด้วยตัวเองก่อนนะครับก็คือเราออกมาจากหน้า Roblox ใช่ไหมให้เรากดมาเข้าตรงนี้นะครับปุ๊บ มันก็จะพาเราไปที่ ตัว Discord นะครับของตัวเกมเนี้ย ซึ่งคนมันเต็มนะครับ เราก็พยายามกดไปเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นในคอมนะกดไปเรื่อยๆจนแล้วสักพักมันก็จะเข้าได้เองนะครับ ซึ่งตัวผมก็เข้าได้มาแล้วนะครับ ขอโทษผมลืมเปิด Discord <laughs> นะ เคซึ่งผมอ่ะใช้เวลาแก้ประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงได้เลยนะ แบบอยู่เรื่อยๆอยู่ในคอมเรื่อยๆความน่าเบื่อของมันจะเริ่มต้นที่ตรงนี้นะครับ อ่ะพอเราสมมติว่าเราเข้าได้แล้วนะ เราเข้าได้นะครับ เนี่ย มันจะเป็น Discord ประมาณนี้นะครับ มาตอนแรกเนี่ยเขาจะให้เรายืนยันตัวตนนะครับ จะอยู่ประมาณช่องนี้ อยู่ประมาณช่องนี้แหละ แต่ผมจำไม่ได้แล้ว เราก็มายืนยันตัวตนนะครับ นู่นนี่นั่นนู่นนะครับ มันจะให้เรา verify ตัวเอง พอเรา verify ตัวเองเสร็จใช่ไหมนะครับปุ๊บ เรา verify ตัวเองเสร็จอะหน้าพวกเนี้ยมันจะขึ้นมานะครับ พวกเทรดเนี่ย พวกห้องต่างๆ มันจะขึ้นมานะครับ ให้เราอะจุดมุ่งหมายเราก็คือตัวนี้นะครับ ตัว bug report นะครับ แล้วห้องที่เราต้องการก็คือตัวนี้นะครับ กลุ่มนี้ที่เราต้องการนะครับ เนี่ยเห็นปะ trading booth นะครับ ที่มันจะเป็นเนี่ยไอตัว error ตัวนี้นะครับ เป็นธุรกรรม error เนี่ย เรากดเข้าไปนะครับปุ๊บเนี่ย เรายังพิมพ์ไม่ได้นะ ตอนแรกเราจะพิมพ์ไม่ได้นะครับ เราจะพิมพ์ไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งเนี่ยพอเราพิมพ์ได้ใช่ไหม มันก็จะมีคนมาฝากเราให้พิมพ์เว้ยเออ อันนี้คือวิธีที่ง่ายนะครับ ก็คือเนี่ย นี่นะ อันนี้แอดมินเขามาตอบแล้วใช่ไหมว่าเออโอเค ผมทำให้แล้วนะ อะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ย ซึ่งเนี่ยในข้อความส่วนตัวผมนะครับ ก็จะช่วงนั้นที่ผมลงนะ ช่วงแรก ๆที่ผมทำได้นะ ก็จะมีฝรั่งแบบทักมาแบบเอออะไรเงี้ยแบบแต่ว่ามันจะทักมาตลอดเว้ย คือช่วยแค่แรก ๆ ถ้าคุณใจดีนะ ช่วยแค่แรก ๆ นะครับ แล้วหลังๆก็ปล่อยเบอร์ไปก็ได้นะครับ ก็แบบเนี่ยผมก็คุยกับเขานะครับ เออ ก็ขอแค่ผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษหรอก ก็บอกเขาแค่ขอแค่เนี่ย ID กับ user นะครับ โอเค พอเราทำได้นะครับ พอเราวิธีการที่เราจะพิมพ์ในนี้ได้นะครับ โดยที่แบบเราไม่ต้องไปขอให้แบบอย่างสมมุติเนี่ยผมเห็นคนเนี้ย ผมก็ทั้งทักไปในข้อความส่วนตัวใช่ป่ะว่าแบบเออช่วยผมหน่อยได้ไหมผมโดนเนี้ยแบบแล้วก็ ID password นะครับเอ้ย ID user โอเค ID user นะครับ ไปอย่างนี้นะครับ มันก็จะมาเรื่อยๆ ดึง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 อ่ะนี่คือข้อความของวันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เขาก็จะบอก ID user มาก็ตอนนี้ยังไม่ได้แก้นะครับ ก็รอกันไปนะครับ ก็ไม่มั่นใจว่าจะนานแค่ไหนนะครับ ก็อาจจะ 1 วันอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะจริงอาจจะไม่ถึง ก็อยู่ที่ว่าแอดมินนะเขาลงมาเมื่อไหร่นะครับ คือคนส่วนใหญ่ที่โดนส่งข้อความไปก็คือจะเป็นคนที่แบบส่งข้อความได้ในนี้นะครับ ก็จะโดนส่งข้อความไปว่าเฮ้ยช่วยหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย ก็ถ้าเขาใจดีเขาก็จะช่วยนะครับ ถ้าเขาไม่ว่างที่ผมเห็นบ่อยๆเลยนะ ก็จะเนี่ยมีนะครับ คุณโฮลี่โมลี่นะครับ ก็จะช่วยคนบ่อยมากนะครับ คือช่วยในการแบบเออเนี่ยปะส่งไงปะก็คือไม่ใช่ของเขาหรอก แต่ว่าเขาส่งช่วยนะครับ เออแล้วก็จะมีคนนี้นะครับ คนนี้คนนี้คนนี้ คนที่เป็นอย่างเงี้ยแต่ผมไม่มั่นใจนะว่าใช่คนนี้หรือเปล่า <laughs> ก็จะมีคนแบบประมาณเนี้ยเขาจะช่วยบ่อยมากนะครับ แต่คุณ Holy Moly เนี่ยก็ ตบมือให้นะครับ เก่งมาก เพราะว่าเขาช่วยคนเยอะมาก ซึ่งผมขี้เกียจช่วยนะครับ ก็ช่วยได้เฉพาะที่เราไหวนะครับ แล้วเราก็ไปทำอะไรอย่างอื่นนะ โอเค เข้าเรื่องต่อนะครับ ก็คือเดี๋ยวมันจะเลย <laughs> เดี๋ยวมันจะออกทะเลนะครับ ก็คือพอเราเข้ามาแล้วใช่ไหม เราได้ verify ตัวเองเสร็จนะครับ ให้เราเข้ามาที่General Chat นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ นะครับ เราจะเข้าได้แค่นี้ แล้วให้เราพิมพ์ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะได้เวล5นะครับ ซึ่งถามว่ายากไหม ยากนะครับ ก็ผมจะได้ก็ยากอยู่นะครับ ไม่ง่ายเท่าไหร่นะ โอเค คือมันต้องพิมพ์แบบเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าภาษาไทยก็ได้ไหมนะ ก็อาจจะได้นะครับ แต่ไม่มีใครคุยกับคุณนะครับ เราก็พิมพ์ไปเรื่อยๆ พิมพ์อะไรของเรา hi hi อะไรก็ว่าไป แต่อย่า FUD นะครับ เดี๋ยวโดนแบน ก็ 1 นาทีเนี่ย เราจะได้ XP 1 ครั้งนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตอนที่เราพิมพ์ไปจะได้เมื่อไหร่นะครับ ก็พยายามพิมพ์ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลก็พิมพ์ไปเรื่อยๆนะครับ แบบ hi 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 อะไรก็ว่าไปพิมพ์ ก็ตามมีตามเกิดนะครับ รู้อันไหนก็พิมพ์นะครับ ไม่รู้ก็พิมพ์ไปก็ได้นะครับ แต่ก็อาจจะแบบอายนิดนึง อย่างผมก็เคยโดนแบบ เออมึงพูดอะไรของมึงวะ เพราะว่าใช้ Google แปลเอา มันก็เลยจะแบบอ่องๆนิดนึงนะครับ ภาษามันก็ไม่ถูกแล้ว แต่ถ้าใครที่เก่งภาษาอังกฤษก็คุยกันไปนะครับ ยาวๆ หรือว่าที่ผมเห็นนะครับ เขาก็จะส่งแบบเป็นสติกเกอร์ตัวใหญ่ๆ นู่นนี่นั่นอ่ะ เพื่อให้มันแบบได้ ไอ้นี่เยอะๆอ่ะ EXP เยอะๆนะครับ ก็พิมพ์ไปเรื่อย พอมันเวล5นะครับ ก็เราก็สามารถเนี่ย เราจะดูเวลยังไงใช่ไหมเออผมก็สงสัยนะครับ เราจะดูเวลจากการที่บอทจะบอกเรานะครับ ว่าเนี่ยเห็นปะ congratulation นะครับ เนี่ยตัวเนี้ยตัวผมเวล5แล้วนะครับ เราก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง ประมาณแบบไม่แน่ใจว่านานแค่ไหนนะ เพราะว่าตอนแรกผมก็พิมพ์ไม่ได้นะครับ เวล5แล้วแต่พิมพ์ไม่ได้ ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะ แล้วผมรอแบบแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปกดไปไม่ได้กดอะไรเลย ก็แบบไปทำนู่นทำนี่พอออกเข้าใหม่อะไรเงี้ยเออ มันก็ทำให้ผมพิมพ์ได้นะครับ พิมพ์ในเนี้ยได้แค่เนี้ยผมก็พิมพ์แล้วก็ส่งไปแล้วก็รอเวลา แค่นี้คือจบนะครับ นี่คือวิธีที่ ยากนะครับ วิธีที่ง่ายก็เหมือนที่ผมบอกคือ เราเห็นเขาอยู่ในแชทล่าสุดเนี่ย เราก็ส่งข้อความไปหาเขาว่า เอ้ย ผมเลขนี้นะID นี้ user นี้นะครับ ชื่อนี้ แล้วก็เลขนี้ อย่างเงี้ยมันถือว่าส่งผิดนะครับ เพราะว่า ตัวแอดมินนะเขาจะบอกไว้อยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับว่า แป๊บนึงนะ มันจะมีข้อความมันจะกดได้อยู่นะครับ เขาจะบอกว่า เนี่ยให้ส่งเลข Roblox ใช่ปะของเรามานะครับ แล้วก็ส่งชื่อนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปดูข้อความปักหมุด นี่ข้อความปักหมุดอยู่ไหนวะ <laughs> อันไหนว่ามันจะมีอันนี้นะครับ ของพี่คนเนี้ยเขาจะเขียนไว้ แต่ว่าเห็นปะมันเขียนอยู่นะครับว่า ID นะครับเปิด เอ้ยเอาเขาค่อยเอาแค่ ID นี่ว่าเออช่างมันเถอะนะครับ ผมเห็นเป็น user ด้วยไง โอเค แล้วถามว่าเราจะดู ID เรายังไงนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Roblox นะครับ อย่างนี้ แล้วให้เราคลิกที่ตัวเรานะ ปึ๊บ คลิกที่ตัวเรานะครับ เนี่ย ID เราจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือ ID เรา ID เราอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงถ้าในคอม ให้ดูตรงนี้นะครับ ก็คือเราเข้าเว็บ Roblox มานะครับ เข้าไปที่ตัวเรานะครับ แล้วเราก็จะเห็น ID ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นมือถือ ผมคิดว่าก็ต้องเข้าเป็นโคมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เข้าไปแล้วอ่ะ <laughs> ให้เราดูตรง URL ตรงเนี้ยมันก็จะขึ้นนะครับ แล้วเราก็ไปก๊อปมาแล้วก็ส่งให้เขา แต่ที่ผมเห็นเขาทำกันอ่ะก็คือเขาใส่อย่างคุณ Holy Moly เนี่ยเห็นปะเขาก็จะใส่แบบเป็นเลขอย่างเดียวเลย หรือว่าจะเป็นแบบ เป็นชื่อด้วยอะไรเงี้ยปะ username อะไรเงี้ยผมเห็นเขาใส่ผมก็ใส่ตามนะครับ ก็ นั่นแหละอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการ ปลดแบนเทรดนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะให้ปลดเองอาจจะต้องรอประมาณ 2-3 วันเลยมั้ง นะครับ ถ้าเขาตรวจเจอเขาก็มาปลดให้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าเรามาจากการที่เราไปรับเพชรเถื่อนหรือว่าอะไรนะครับ หรือว่า reroll เถื่อนนู่นนี่นั่นของปั๊มอะไรเงี้ย ไม่ที่ผมเห็นยังไม่เกี่ยวนะยังไม่เจอคนที่เป็นแบบนั้นเลยนะครับ แต่ที่จะโดนจริงๆก็คือ bug trade เฉยๆเนี่ยตรงๆตรงๆเลยนะครับเห็นปะทุกคนก็จะโดนกันแบบ หมดเลยนะครับเนี่ยอันนี้ก็โดนนี่ก็โดนเห็นปะ คือทุกคนโดนหมดเลยอะ โดนเยอะมากนะครับ ซึ่งแบบมันเทรดไม่ได้มันน่ารำคาญนะครับก็ว่าวิธีการก็มีประมาณนี้นะครับ ใครสงสัยตรงไหนคอมเมนต์มาถามผมได้เลยนะครับผมอันนี้อาจจะแบบยากนิดนึงนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ใครสงสัยก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวคลิปก็จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ